สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมคนเดิมในรายการเด็กชายเพชรซี่ Channel และในคลิปนี้ผมก็มาอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดตอนที่เจ็ดแล้วนะครับ ซึ่งตอนซึ่ง อี พี นี้เนี่ยเราจะไป Nether กันนะครับ หรือว่านรกนะครับ นี่ผมก็สร้างประตูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมของอะไรไว้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นชุดเกราะเพชรนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปไปกันเลยนะครับ ไปกัน โอเค ตอนนี้ก็เตรียมของครบแล้วครับ ก็มีธนูเนาะ มีธนู มีดาบ มีอะไรพร้อมนะครับ ไปกัน เราจะเข้าไปกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ในมิติ Nether นะครับ หรือว่านรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะครับ ก็ซึ่งจุดที่ผมเกิดเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็มันเหมือนมันเข้ามาอยู่ในถ้ำนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมจะหาทางออกตรงไหนได้ อันนี้ก็ตรงนี้ก็มีลาวาครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ตรงนี้เราต้องระวังนะครับ มันเป็นลาวานะครับ เราต้องค่อยๆเดินไป
Okay.
โอ้ มีแร่ทองด้วยครับ เป็นแบบบล็อกทอง โอ้ ทางตันครับทุกคน เราจะไปกันทางไหนดีครับ รู้สึกว่าเราไม่มีทางไปเลย เรามาเกิดที่ไหนเนี่ยครับทุกคน ตรงนี้ก็มีลาวานะ แล้วก็มี glowstone นะครับ ก็เป็นหินเรืองแสงนะครับ แต่เราขุดไม่ได้เนาะ ถ้าเราขุดปุ๊บมันจะจมลาวาไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะไม่ได้ของ โอ้ มีเห็ดด้วยครับทุกคน เอ๊ะ ทุกคนครับ ผมว่าผมลืมเตรียมบล็อกมาครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ บล็อกเนี่ย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ผจญภัยต่อได้แล้วนะครับ เพราะว่าเตรียมบล็อกมาแล้วนะครับ โอเค เราต้องอุดตรงที่มีลาวานะครับ โอเค เพื่อที่เราจะเดินเนาะ โอ้โห มีไฟด้วยครับทุกคน ตรงนี้เป็นแมกมานะครับ เราห้ามโดนนะครับ ถ้าเกิดเราโดนนี่คือ เราจะเจ็บนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นลาวา โอเค เราก็อุดไว้นะครับ อันตรายนะครับ โอ้โห ทางตันนี่ครับทุกคน ผมว่านะ ต้อง ต้องขุดขึ้นไปด้านบนนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอโลกภายนอกหรือเปล่า ตอนนี้เราเจอทางตันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าด้านบนนี้ เรามาเกิดในถ้ำนะครับ รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ปุ๊บ โอเค ซึ่งในคลิปนี้ผมเราก็ยังไม่ สำรวจ Nether นะครับ เราแค่เข้ามาทำทิศฐานเอาไว้เฉยๆนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะไปสำรวจ ปราสาทกันนะครับ ปราสาท Nether ก็จะมีพวกของดีๆนะครับ ก็จะมีพวก พวกเพชรอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ Nether wart นะครับ ที่เราต้องการเนาะ เอาไว้สำหรับ ปรุงยานะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะขุดมาเจอทางแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เรากำลังจะวุ่นวายกับเอ่อ magma slime อยู่นะครับ โห ซึ่งมันก็มากันเยอะมากๆเลย มาเลย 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 นี่ ห่วงที่เหรอ ฮะ ไอ้ magma slime โอ้ นี่ขนาดเป็นตัวเล็กนะ มันยังตีเราได้เลยนะครับ ไอ้ magma slime เนี่ย แล้วมันตีเราเจ็บด้วยนะครับ เราต้องระมัดระวังนะครับนะ ไอ้ magma slime รู้สึกว่าเราจะมาเจอ biome หินบะซอลนะครับ แต่ว่า รู้สึก มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ biome นี้ ก็เป็นแบบ biome หินบะซอลเนาะ ก็จะมีพวกลาวาอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห ทำไมถึงใจร้ายกับเราแบบนี้ ทำไมไม่เอา biome ดีๆให้เรา โอ๊ยตกลาวา โอ้ย ร้อนร้อน ไอ้ magma slime บ้า มันตีเรา มันตีเราตกลาวาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกิน กินเนื้อก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่จัดการไอ้พวก magma slime พวกนี้ให้หมดก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเคลียร์ magma slime หมดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมจัดการเนี่ยมันก็ยัง เกิดอยู่นะครับ โอเคไม่เป็นไรแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ เราจะไปทางนู้นกันนะครับ ไปกัน let's go ลุย โอ้ยตกลาวาแกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ตายละ ตกลาวาแก้ว เดี๋ยวขออุดบล็อกก่อน จะตาย เหลือสี่หัวใจนะครับ ไอ้พวกนี้นี่ เอาไงดีครับทุกคน เดี๋ยวเราขุดขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อย่าอย่าอย่าขึ้นตามมาไอ้ magma slime บ้า โห ผมดวงไม่ดีเลยครับ ไอ้ Nether ที่ผมสุ่มเกิดเนี่ย เกิดมาก็ถึงก็เจอถ้ำเลยนะครับ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย วู้ เราเจอ biome ใหม่ด้วยครับ เป็น biome เอออะไรเนี่ย biome ที่เกี่ยวกับโครงกระดูกนะครับ มีแต่โครงกระดูก โอ้ แล้วก็มีโครงกระดูกยักษ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกผมอาจจะเล่นแบบเออๆหน่อย โอ้มีกระดูกนะครับ เดี๋ยวเราขุดเอาไปด้วยนะครับ ขุดเอาไปสำหรับทำปุ๋ยกันนะครับ โอ้ บล็อกกระดูก ไหนใครยิงมา อ๋อ นู่นเหรอ นี่แน่ นี่แน่ เออ ตายสักที เดี๋ยวเรามาขุดกระดูกกันนะครับ กระดูก โอเคฮะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ รู้สึกว่าในนรกเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไร น่าสนใจเลยนะครับ เราก็เลยเข้ามา บ้านของเราดีกว่านะครับ โอเค ไหนๆเราก็ได้ ของมาแล้วนะครับ เราก็เก็บ อะไรเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับ ของที่เราได้มาก็จะเป็นพวกแมกมาครีม แล้วก็ bone block นะครับ หรือว่ากระดูกนั่นเองนะครับ ก็ยังไม่ได้อะไรมาก ทีเราก็เก็บ เก็บเอาไว้ใส่กล่องก่อนนะครับ ของเนี่ย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะไปสำรวจ Nether Fortress กันนะครับ โอเค เก็บของแป๊บนึง นี่ แล้วก็ผมเตรียมเตรียมถุงไปด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็รู้สึกก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ในนรกเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยนะครับ เราก็เลย ต้อง กลับมาที่โลกเดิมของเรานะครับ กระดูก โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกอะไรสักอย่างนึงนะครับ คือ เดี๋ยวในคลิปหน้า ในอนาคตเนี่ย ใน โลก Minecraft ของเรานะครับ ผมก็จะทำเออ พวกฟาร์มแตงโมแล้วก็ฟาร์มฟักทองอะไรพวกนี้นะครับนี่ ตรงตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้รู้สึกว่ามัน โล่งดีนะครับ พื้นที่เนี่ย แล้วก็ มีฟาร์มอ้อยนะครับ แค่ ตรงนี้แค่จุดเดียวนะครับ สาเหตุที่ผมรื้อฟาร์มอ้อยตรงนี้ออกไปก็เพราะว่ามัน ขวางทางหน้าบ้านเนาะ ก็เลยเพิ่มเป็นประตูมิติมานะครับ อือฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เนื้อซอมบี้มาจากไหนเนี่ย แล้วก็ผมก็ได้ แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ผมเล่น Minecraft นะครับ ผมก็ได้ไปฟาร์มเพชรมานะครับนะ แล้วก็ได้ เพชรมาเยอะเลย แล้วก็เอามาทำเป็นชุดเกราะเพชรนะครับ แล้วก็เอามา enchant อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ นะ โอเค ใช่ แล้วก็โกเลม ทองแดงนะ ผมก็ยังไม่ได้ใช้ ประโยชน์อะไรกับมันนะครับ แต่อาจจะมีก็ได้นะครับ เพราะว่าโกเลมตัวนี้มันสามารถช่วยเออ เก็บของได้นะครับ ทุกคน อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ